ฉันชอบสตรอเบอรี่ไอศครีมมากเลยแก
ค่ะ ร้องเลยค่ะ
ก็
ร้องเลย
สตรอเบอ
ครึ่งไทยกับอังกฤษครับ
ไทยแท้ค่ะ
ครึ่งไทยครึ่งนางฟ้า
ลูกครึ่ง ว้าว
นี่นะคะให้เธอ ID Line add มาได้เที่ยงวันเรียนเที่ยงคืนก็ standby สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตกใจหมดเลย
วันนี้นะคะพบกับใครไม่ติดแต่ soundtiss นะกับสาวๆ
Mixed Fruit สวัสดีค่ะ
เย้ สดใสมากๆ สาว 2004 ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ soundtiss อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใกล้ๆกัน
เพื่อนกันรุ่นเดียวกัน
ใกล้ๆกัน
น้องยิ่งพูดยิ่งแย่
ใช่ <laughs> เรียนเชิญน้องๆมา เพราะว่ารู้สึกว่าเราอ่ะ ชื่นชอบในผลงานของน้องๆมาก ฉันชอบสตรอเบอรี่ไอศครีมมากเลยแก
ค่ะ ร้องเลยค่ะ
ก็
ร้องเลย
อ่ะโอเคค่ะ ก็คือวันนี้มาช่อง soundtiss ก็ต้องมาแต่งหน้า วันนี้เราเชื่อว่าแฟนคลับของน้องๆก็น่าจะอยากรู้ว่าแบบปกติแล้วสาวๆแต่งหน้ากันอย่างไรอ่ะก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะ ให้สาวๆเนี่ยแนะนำตัวเองกันซะหน่อยว่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างไร
สวัสดีค่ะชื่อขนมจีนค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะโรเชลค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ มิเคล่าค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะโอป้าเพชรค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะสกาวเดือนค่ะ
เย้ อันนี้คือชื่อโดยกำเนิดเลยปะ
โดย
ใช่
ใช่
กำเนิด
ไม่กำเนิดค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่
ยกเว้นของเพชรค่ะ
หนูชื่อเพชรค่ะ มันเป็นแค่แบบ
แต่เปลี่ยนเป็นโอปป้าเพชร
เป็นฉายาอะไรอย่างเงี้ย AKA อะไรอย่างเงี้ย
เลิศชอบ AKA soundtiss
เฮ้
Yeah.
ย
อันนี้อยากรู้ส่วนตัวแบบว่าอยากรู้ว่าแต่ละคนแบบเป็นลูกครึ่งอะไรบ้าง
ครึ่งค่ะเป็นเซี่ยวจีน
อ๋อ
เซี่ยวจีนเซี่ยวลาว
อ๋อเหรอ
จริงเหรอฝรั่งเศสกับไทยอ่ะ
ว้าว
หนูเป็นลูกครึ่งอังกฤษแอฟริกาค่ะ
อ่า
ว้าว
เลิศเกิน เลิศเกินไม่มีเชื้อไทยเลยเหรอ
ไม่มีอะค่ะ
เหรอ
ใช่
Amazing มาก
ว้าว
เซี่ยวจีนกับอินเดีย
อ๋อเหรอ
ฝั่งพ่อเป็นอินเดียแล้วฝั่งแม่เป็นจีน
ประทับใจอ่ะวงนี้แบบหลากหลายสุดอ่ะสกาวเดือนค่ะ
ลูกครึ่ง 41
ครึ่งไทยกับอังกฤษครับ
ไทยแท้ค่ะ
ครึ่งไทยครึ่งนางฟ้า
ลูกครึ่ง ว้าว เอาเท่าไหร่
มันเก่าไปหน่อยอะ
ซึ่งเหตุผลที่น้องมาวันนี้ก็คือจริงๆแล้วเรามีเพลงใหม่กันมาด้วยใช่ไหมออกมากี่เพลงแล้วตั้งแต่แรก
เพลงนี้เป็นเพลงที่3ค่ะ
โอเคแต่ว่าจะยังไม่บอกว่าแบบเพลงเป็นอย่างไรรอแต่งหน้าให้เสร็จก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าคลิปถูกตัดออกไปเนี่ยแล้วน่าจะหน้าสดกันไปหน่อย
ใช่ อ๋อโอเคได้
ขอแต่งหน้าก่อน
ได้ค่ะเป็นความคิดที่ดี
เริ่มเลยทุกคน
ค่อนข้างที่จะอายกระเป๋าในวันนี้นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันคือกระเป๋าที่ใช้จริงนะคะทุกคน แล้วพี่ก็ซูมกระเป๋าหนูด้วยตอนนี้
ทุกคนสามารถเอาเครื่องสำอางแบบออกมากระจายข้างนอกได้นะเผื่อแบบว่าจะได้แต่ง้
ได
ง่ายขึ้นเราสามารถใช้ปนๆกันได้เลย
อุ้ย พี่แต่งให้หนูได้ปะ
เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนหน้าใสมากเลยเอาจริง
จริงปะคะ
จริงทุกคนหน้าใสมาก
สาธุ
เหมือนรู้ว่าจะมาถ่ายอะ
<laughs> มันจะเป็นแบบนี้ตลอด ถ้าสมมติว่าเราจะถ่ายงานปุ๊บ สิวขึ้น
ขึ้น
มาเริ่มแรกก็งานผิวกันบ้าง ทุกคนชอบใช้รองพื้นหรือ cushion หรือว่าแบบไม่ลง
จะลงเป็น
คอนซีลเลอร์
tint moisturizer ใช่
วันนี้ทุกคนจะได้เป็น beauty blogger นะ เดี๋ยวนะสองคนนั้นไม่เลย
ไม่แล้ว
ไม่ตอนที่พี่ตู่ถามว่า ขั้นตอนแรกใช้อะไรนะ
พี่เป็นหนู
เพชรหยิบสิ่งนี้แล้วหันมาถามเดือนว่า นี่คืออะไรวะ
อันนี้คืออะไรนะไม่พี่ปกติหนูไม่แต่งหน้าแล้วหนูเขินที่ต้องมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูคือหนูไม่ค่อยแต่งหน้า
น้องเพชรอะหน้าใสมาก
ใช่
หน้าแดง
หน้าเหมือนเด็กเพิ่งเกิดอะ
Baby skin
เขินป่ะ
มันคือ baby skin มากๆเลยอะพี่สาว soundtiss จะใช้ cushion นะคะ เพราะว่าใช้ง่ายขนมจีนใช้อะไร
เสร็จแล้ว
เต็มให้หมด
cushion เราอะผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ
หนูว่า หนูว่าใช้ cushion แต่ว่าที่หนูใช้อ่ะคือ refill ของ cushion อีกที
อ๋อโอเค แล้วทำไมเราถึงไม่เอา refill ใส่เข้าไปในตัว cushion
หนูเพิ่งคิดเมื่อกี้ว่าเพิ่งหยิบออกมาเมื่อกี้ว่าเออทำไมไม่เปลี่ยนนะมันเปลี่ยนไงอะคะ
มาพี่เปิดพี่เปลี่ยนให้ Beauty Blender
เฮ้ยอันนั้นอะไรคะ
นั่นชื่อนมข้าว
อุ้ย
อันนั้นคืออะไร
ชื่ออะไรนะคะ
แมวลูก
Do you have a beauty blender?
ชื่อนมข้าวค่ะ
ชื่ออะไร
I'm just wetting it right now.
เชลใช้
เหนื่อย
โปร
อะไรคะ
แล้วอะ
เธอใช้อะไรครับ
ที่เอารองพื้นมาก็เลยใช้คอนซีลเลอร์อันเข้ม เพราะว่ารองพื้นของเชล เชลซื้อมาผิดเฉดแล้วมันทำให้หน้าเชลดูแทนเกินไป
อ๋อโอเค
ก็เลยใช้อันนี้ดีกว่า
โอเค
แต่งแบบเบาๆ
อัน
แต่ว่าไปงานต่อ
เสร็จแล้ว
ไม่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราจะบอกว่าบางคนถ้าสมมติว่าแบบพื้นผิวหน้าดีอยู่แล้ว เราไม่ต้องลงรองพื้นก็ได้ ก็แค่ลงคอนซีลเลอร์กลบบริเวณที่เราต้องการปกปิดอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าใช้อะไรคะวันนี้
อ๋อหนูใช้เป็น tinted moisturizer ค่ะแต่ว่าเห็น
อ่าฮะ
อะไรจ๊ะ
ในบล็อกเกอร์เขาก็จะแบบใช้มือถูกัน
อ่าใช่ใช่
เพราะว่ามันบาง แต่ว่าหนูอะไม่ค่อยชอบ finish ที่มันเป็นรอยแบบนิ้วมือเท่าไหร่
อ่าใช่ใช่
ก็เลยจะใช้เป็น
อ้าว
beauty blender
เพราะฉะนั้นมันก็จะบางเข้าไปอีก
มันเหมือนโบกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
สวย เยอะๆแปลว่าสวย
โอเค
เยอะๆแปลว่าสวยท่องไว้
ค่ะ เออต้องเกลี่ยก่อน
ใช่แต่เราต้องเกลี่ยนิดนึงเราก็ตบๆไป feel สาวเกาหลีที่เขาจะแบบตบแรงๆระวังหน้าแดงแบบไม่
อ๋อ
อ๋อ
ต้อง
ไม่แล้วคือ
เคยเห็นป่ะ TikTok แต่งหน้าของแบบว่าประเทศแบบเกาหลีที่เขาตัดแบบตลกตลก
ใช่แล้วเขาทำแบบนั้นจริงๆนะแต่เราอย่าลงน้ำหนักแบบนั้นสิ
โอ้โหแรงแรงเกิน
<laughs> บางทีเขาใช้แค่แบบเหมือนเป็นการตบให้มันแบบอย่างเงี้ย
ให้มันเข้าอย่างเงี้ย
อันนี้ก็แต่งอย่างเดียวเงียบเลยเงียบกริบเลย
เออตั้งใจอยู่
<laughs> น้องเพชรใช้อะไรคอนซีลเลอร์จบ
อ๋อคอนซีลเลอร์ค่ะ
สเกลเดินใช้อะไรล่ะ
เออรองพื้นค่ะ
รองพื้นโอเค
ต้องการการปกปิดนิดนึง
<laughs> น้องเขินๆเนาะใครเรียบร้อยสุดตรงเนี้ย
เราพูดน้อยค่ะโอ้ไม่มีไม่มีค่ะ
หนู
ไม่น่าจะมี
ไม่มี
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 ก็บอกแล้วว่าหนู
ใช่หรือ
เรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
เมื่อไหร่พี่จะเลิกซูมหนู
<laughs> เราทำตัวตลกไงตากล้องก็เลยรู้สึกว่าแบบ
โอ้ยไม่
เดี๋ยวแนะนำตากล้องก่อนชื่อพี่ออนนะคะ เป็นแฟน
อ่
อะไรนะคะ
พี่เอง ชื่อออสเป็นแฟนพี่
า ที่คนนี้เองเหรอคะ
เคยเห็นในคลิป
อุ้ย
นี่นี่นี่ อันนี้ขิงป่ะคะพี่
เราขิง
หล่อไหมหล่อไหม
หล่อน่าจะดี
นิดนึง
แล้วพี่ออนหน้าใสมาก
เธอเชื่อไหมว่าเขาใช้ครีมเหมือนฉันหาหมอบ้างแต่หาน้อยกว่าแต่ผิวหน้าใสกว่า
เออแต่ผู้ชายหน้าใส
เรามี
ไม่
กว่าผู้หญิงจริง
ฮอร์โมนเยอะไงเรามีฮอร์โมน
ใช่โลกนี้ไม่ยุติธรรม
อุ้ยเรามีชื่อแฟนคลับกันหรือยังอ่ะ
ๆ ยังค่ะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
หรอปกติชื่อแฟนคลับแบบเราต้องตั้งเองหรือว่าต้องให้แฟนคลับเขาตั้งกันเองอะ
นั่นน่ะสิคะยังงง
หนูยังไม่รู้เลยว่าตก
ยังงงยังหาทางจบไม่ได้กับเรื่องนี้ว่าเราควรจะทำยังไงดี
เอออ่ะถ้าทุกคนเสร็จแล้วแจ้งนะคะ
Under eyes
เสร็จแล้วค่ะ
เจ๊แล้วค่ะ
อ่ะ
bright อันนี้เราจะไปทีละ step
มันมีลิปมัน
ใช่ไปทีละ
หรือว่า
ใช่ทีละ
step
step เลยพร้อมๆกัน
โอเค โอเคได้
จะได้ไม่มีใครแบบว่าเสร็จก่อน <laughs> บังคับ
อู้ย
อุ้ยพี่สาวมีคนแอบทาลิป
ทาลิปมันแม่
อ๋อโอเค
เออ ข้ามขั้นปะคะเนี่ย
ทาลิปมันเองแม่ ปากมันแห้งขอหน่อยเถอะ
อ่ะทุกคนลงแป้งหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้ใช้คอนซีลเลอร์กันแล้วเหรอ
แล้วก็ค่อย yeah
Yeah.
อ่ะใช้คอนซีลเลอร์ก่อน
อ๋อโอเคเราช้า
ทุกคนนั่งรอทุกคนนั่งรอ
ไม่ทาก็ได้เพื่อน
<laughs> รอเล่นรอเล่น
ทาไปดิ
เธอต้องไปงานต่อเธอต้องสวยที่สุดวันนี้เรามีเวลา
วันนี้หนูใส่แว่นกันแดด
จริงเหรอ
ไปเข้าโรงพยาบาลมา
ตาอักเสบเหรอ
เป็นคอนแทคเลนส์บาดตา
แต่หน้าเธอบาดใจ
ตาขาวตรงเนี้ย ข้างล่าง
อุ้ย
เอ้า หรือเปล่า
โอ้ย
เออมันคิดขึ้นมาได้พอดีว่า
คำคมเรา
ที่พูดต่อ
คอนแทคเลนส์บาดตา
อ่ะของยูปะ
ประทับใจอ่ะ
คำคมเราแซบอยู่นะหมอก็เลยแบบว่าให้งดใส่คอนแทคเลนส์2
ใช่ใช่ใช่ หมอก็เลยบาด
อาทิตย์
ปกติเราใส่คอนแทคเลนส์ทุกวันเหรอ
แสบตา ใส่เฉพาะเวลามีงานค่ะเพราะว่าหนูก็ชอบใส่แว่นมันสบายกว่า
แต่หน้าเธอ แสงมันแยงตาแต่ว่าหน้าเธอมันแยง
แสงมันแยงตาแต่ว่าที่เธอยิ้มมา
เอ้า อ๋อมันแยงใจ
เออ
อ๋อขอโทษค่ะผิดล็อก
นัดกันก่อนสองคนเนี้ย
ป้า ป้าจะได้แบบเออเฮฮาสนุกสนาน
ตอนนี้ตลกอยู่แล้วไงแต่ตอนนี้มันยังไม่มี
อ้าว
sound มันจะแบบกริบๆนิดนึง
แปลกๆค่ะ
แล้วค่ะ
ไม่ตอนนี้เรามีแต่ soundtiss
อ่ะถูกต้องเดี๋ยวนะคนเนี้ยหัวเขาไวนะสมองเขาทันไวเหมือนกันนะ
เออ มันวิ่งว่ะวันเนี้ย วิ่ง
เกณฑ์เสร็จแล้วค่ะ
โอเคต่อไปลง blush กันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
มาอุ้ยอยากรู้เลยทุกคนใช้ blush สีอะไรกันบ้างอะ
อุ้ยวันนี้ไปบาร์บี้
ของเชลออกแบบสีแบบ coral นิดนึง
อันนี้คืออะไร
ใช่
เหมือน sun kissed
โอเคมาลงแก้มกัน
มันหอมมากเลยอะ Smells like
ขอดมหน่อย
coconut oil.
เราชอบสำเนียง oil มากทุกคนตรงเนี้ยพยายามพูดคำว่า
แบรนด์อะไรอะ
oil อ่ะลองพูดคำว่า oil อย่างถูกต้อง
ที่เราไปซื้อ
โอย
Oil.
Oil.
มาเอ้าส่ง
พูดคำว่า oil อย่างถูกต้อง
ขออีกทีครับ
Oil.
Oil.
อ้อยเหรอ
อ่ะ
Oil
ไอเนย
Oil.
ไหนดูสีแก้มทุกคนสิ
เฮ้ยทำไมดูในนั้นมันซีดวะ
เติมอีกเดี๋ยวจะช่วยเทสให้เพราะว่าเราต้องไปงานต่อใช่ไหมคือตอนนี้ทุกคนแต่งหน้าแบบคนละโทนจริงสกาวเดินก็คือออกแบบว่า warm tone มากๆเลยอะส่วนที่เหลือ
อ๋อช่วงนี้ติดแต่งหน้าส้ม
ใช่ไปงานแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนู
เออเป็นคนแบบแต่งหน้าออกอมส้มอะ
ลงสีอะไร
อะไรวะ
เอออะไรอะ
แปลก
เริ่มไม่
อ่ะลงเลยอ่ะลงเกลี่ยเกลี่ย
ตอนแรกไม่กล้าแต้มแบบนี้กลัวมันเยอะเกินแต่ว่ารู้สึกว่ามันน้อยไปละ
สู้เขาสู้เขา เราออกงานเราต้องแต่งหน้าเข้มแล้วหันไปเห็นแบบว่าเพชรก็คือเหมือนเดิมค่ะ
แต้มมาที่หนูหมดละ เอ้ย
หนูแต่หนูเติมแก้มให้น้องแล้วนะเมื่อกี้
ๆเหมือนเดิมอะ
ดูมีสีขึ้นมานิดนึงผิวดีจังเลยอ่ะ
ป้าหนูแบบเขาชอบทาให้หนูตั้งแต่เด็ก
หรอ
แต่หนูเป็นคนไม่ชอบทาครีมแต่ป้าจะทาให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยโตมาหนูก็ไม่ได้ทานะ
เหมือนทาแป้งเด็กตลอดเวลาสังเกตปะนวลนวล
ใช่ หน้านวลอ่ะ
ไม่เขาเหมือนไม่มีรูขุมขน
พองๆอ่ะ
แล้วเชลชอบทำกับหนูอย่างเงี้ย
จริง
ไม่แค่แบบชอบ
เหมือน
จับ
ไม่แต่เอาจริงทุกคนที่เหลือก็คือหน้าใสอยู่แล้วนะ แต่แค่เพชรอะหน้าเขาจะมีความแบบว่า
เนียน
ละเอียดอะมันเป็นความผิวละเอียด
Yeah.
ใช่ใช่ใช่
อันแบบ
ใช้ contour กันไหมคะ
Contour สีก่อน
ไม่ใช้ได้หรอ
Contour จมูก
ไม่ค่อย contour
ไม่ค่อย
แต่ว่าหน้าเราเป๊ะกันอยู่แล้วไง แต่พี่ขอใช้หน่อย
<laughs> ได้
ขอใช้หน่อยไม่ไหวละหนูใช้ไหม
ไม่
ยืมไหม
ได้
<laughs> มันจะมีคำว่า bronzer กับ contour contour เนี่ยสีมันจะติดแบบธรรมชาติกว่า แต่ bronzer เวลาทาแล้วมันจะหน้าอมส้ม มันจะเป็น feel เหมือน
สายฝอ
ใส่ฝอบ่มแดด
บ่มแดด
ใช่ แต่ว่าถ้า contour สีมันจะมีความธรรมชาติกว่า เมาเพื่อนดีกว่า ในกลุ่มเนี้ย ใครที่แบบว่าแสบซนที่สุด
แสบแบบไม่รู้แต่ซนนะขนมจีนแน่ๆ
หรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ยกมงให้เลย
เธอมี แบบว่าอะไรอยากจะแบบ defend ให้ตัวเองไหม
ลูกกับปิลิง
อ๋อไม่ defend ให้ตัวเองด้วย
ไม่ดีเฟน
ไม่ defend เรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
ยอมรับด้วย
หนูแค่เป็นเป็นไปตามธรรมชาติของ ลิง
น้องจะเป็นคนแบบซนน่ะไม่นิ่งอ่ะ
<laughs>
มันเหมือนหัวมันแล่นนะคะ
ใช่ใช่
เออ
นี่เวลาที่เรา contour เราแนะนำว่า
เราต้องดูดปาก
ใช่ แล้วเราต้องขยี้ตรงจอนตรงนี้
โอ้
ใช่ขยี้ปุ๊บแล้วก็ปัดปุ๊บนี่อย่างนี้นี่เราจะแบบขยี้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ปัดเข้ามาอย่างนี้ มันก็จะทำให้หน้าดูแบบ
เฉียว
เออ
อันนี้ขอ
เอาดูดิ
มันเป็นเงา
อุ้ย
หน้ามันจะเป๊ะขึ้น
create illusion
อ่ะ
ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อไปทุกคนทำอะไรกันครับ
ปกติหนูชอบเอาแป้งมาเซ็ตใต้ตา
อ่า
ทำด้วย
ทำด้วยทำ
<laughs> ตอนเนี้ยเพจคือแบบว่าทำอะไรดีนะ
เออนั่งดูหน้าตัวเองค่ะ
คือหน้า
ทำอะไรดีนะ อย่างนี้
อ่ะเธอตบตบหน้าไป เออตบเล่นเล่นอุ้ย
<laughs> เวลาที่เราเอาแป้งมาแล้วมันเยอะเกินไปให้เราถูที่หลังมืออย่างนี้
อ่า
ถูไป
เริ่มตอบเริ่มตอบแบบ
บอกช้าไป โทษทีพี่บอกช้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรอ่ะให้ หน้าเชลมันง่ายถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
<laughs>
เออใช่เคยดูแบบของฝรั่งมันจะมียุคหนึ่งที่แบบเขา bake แบบว่าทิ้งเอาไว้
Yeah. Oh, I used to do that ใช้ชีวิต
แบบว่า
ซึ่งจริงๆทุกวันนี้พี่ก็ยังทำ
ยาก
เบคแบบเบเกอร์นี่ไงถาม
อยู่แบบนั้น
แล้วสรุปเบคคืออะไร
เอาแป้งมาแบบโถมที่หน้าตรงนี้ใช่ป่ะ ส่วนที่แบบไม่อยาก <coughs> ไม่อยากให้ ไม่อยากให้แบบว่าเป็นรอยอะอยากให้มันเซ็ตอะ
นี
แล้วก็ค่อยเอาแปะ
เก่งเกิน
่ beauty
นี่
ชมค่ะชม
blogger
แล้วก็ค่อยเอาแป้งอะมาปัดส่วนเกินออกอะ
เออไว้หนวด
แบบเนี้ย
แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาใช้ bake ใต้ตาเพราะบางคนที่เขาแต่งตาเยอะมากๆอะบางทีสมมุติว่าเราลงอายแชโดว์สีดำอะไรเงี้ยแล้วอายแชโดว์มันตกลงมาที่ใต้ตาแล้วถ้าเราไม่ได้ bake ไว้อะมันจะเป็นคราบแต่ถ้าสมมุติว่าเรา bake แป้งไว้เยอะอะตัวอายแชโดว์มันจะตกมาที่แป้ง
มันจะ แล้วมันก็จะปัด
แล้วเราปัดออกได้ง่าย
Guess what I ทำเลย
เออ อย่า ทำเลยค่ะ
ทำเลยจ้า โอเคค่ะน้องสาว Let's do it.
เออพี่ตู่ปกติเชลแบบเวลาเชลพูดไทยแบบชัดมากๆพวกเราจะแบบ รู้สึกแบบ
แปลกๆเหรอ
ไม่เชลจะชอบใช้คำพูดที่แบบวัยรุ่นเขาไม่ได้ใช้กันแล้วอะ
รู้สึกแบบ คนไม่ได้ใช้กัน จริงแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เป็นคำพูดแบบรุ่นพ่อแม่เราใช้อะไรอย่างเงี้ย
แบบ
สมมติหนูทำแบบแก้วน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเชลจะไม่อุทานว่าอุ๊ยนะเชลจะอุทานนั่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 น
เออ ติดคุณแม่
ตาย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 
โอ๊ยตาย
มันติดคุณ
ตาย
ตาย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 
แม่ติดแม่
แบบนี้ไทยแท้บอกแล้ว
ชอบมากอ่ะอุทานแบบว่าจังหวะซิทคอมอ่ะ
ใช่แบบอุ๊ยอ่ะนั่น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 อย่างเงี้ย
แบบคือต้องมีกล้องสองอ่ะ
นั่น
อ่ะเราเบรกละเรียบร้อย
อะไรแหละ
ต่อไปเราใช้อะไรต่อนี่ไปตาม step น้องๆเลยนะ
ตะ
ตาลอ๋ออ๋อแย่
เอาคิ้วตีหนูใช้ที่มันเป็นแบบเนี้ยหนูก็แค่เขียนแบบ
หัวมน
โปะ
ปัดแบบให้มันมีสีเพิ่มแล้ววานหนูก็ไปซื้อใหม่มาแล้วมันเป็นหัว
ใช่ใช่
หัวตัด
แบบเนี้ย
ไอเขียนมาแล้วก่อนหน้านี้
หัวมนกับหัวตัด
มันก็คือใช้ได้เหมือนกันป่ะ
อันนี้
มันเหมือนกันเลย
มันเป็นขุยอ่ะ
อ๋อหนูแค่แบบ
มันแค่รูปทรงต่างกัน
เออไม่ได้ดูเธอเบคคิ้ว
อันนี้มันจะไม่แบบว่า เข้มกว่าเหรอคะ
It's because I ลืมทำไงแล้วก็
จริงๆแล้วความเข้มอ่ะแล้วแต่ยี่ห้อแต่แค่อันเนี้ยที่ทรงมันต่างกันอ่ะมันเป็นเพราะว่าแล้วแต่ความถนัดคือถ้าเป็นหัวตัดแบบเนี้ยเวลาที่เราใช้อ่ะมันจะเป็นแบบเป็นเส้นง่ายกว่ามือใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบหัวตัดมันก็จะใช้ง่ายกว่า
อ๋อ
อย่าง
เออหนูทำฝาหายหนูก็เลยไปซื้อใหม่มา
แล้วน้องคือแบบว่าทดลองใช้ตรงนี้เลยเรา
มันเลยว่าคนละสีเลยนะ
ที่
ปัดคิ้วเหมือนกูคิ้วเจ็บเหมือนกันนะ
ก็แบบว่าคิ้วมันเข้มแล้วมันแบบทื่อไปแต่งหน้าออกเองไปแบบไปออกงานอะไรเงี้ยไม่เห็นหน้าเห็นแต่คิ้วคิ้วลอยมาเลยแบบว่าฮึทำไมคิ้วดูแข็งแข็ง
เออเออ ด้วยความที่เราเป็นคนคิ้วหนาเงี้ยเราอาจจะต้องแบบกันออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วคิ้วตรง ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกันคิ้วให้
เขียนตัวเองบ้างดีกว่าคิ้วสวยไหมคิ้วสวยไหม
สุดยอด
<laughs> ไม่ละน้องจ้องจริงนะคือตอนเนี้ยเด็กๆก็คือจ้องฉันเขียนคิ้วสุด
แต่ปัญหาของหนูที่สุดอะคือหนูเป็นคนขนคิ้วหยิกเหมือนผมเลยที่แบบว่าเซ็ตคิ้วอะไรเงี้ย
มันขึ้นมาแล้วเนี่ยดูลง
มันไม่อยู่ใช่ไหม
แป๊บแป๊บมันก็จะกระเดิดเป็นคิ้วยักษ์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ต้องใช้อะไรดูปะกาวติดขนตาทากับตัว spoolie อันเนี้ยแล้วก็ปัด
อยู่เลย
อยู่เลยอันนั้นอยู่จริง
เอาจริงแม่
จริงก็ต่อไปงานตาทุกคนสามารถทำได้เลยอายแชโดว์อายไลเนอร์มาสคาร่าก็คือจัดเต็มได้เลยนะคะวันนี้พี่ตู่จะแต่งหน้าโทนแบบน้ำตาลชมพู
ได้
เออมันมี glitter ใช่ไหมคะแต่หนูก็ทาแค่ตานะไปไปมามันทั้งหน้าหนูเลย
อันนี้ใหญ่
<laughs> คือหนูไม่ได้เอาแปรงไปทาตรงอื่นเลยหนูทาแค่ตาแล้วเหมือนมันหล่น
อ่าฮะ
หรือเปล่าไม่รู้
โอ้ใช่ไม่งั้นมันอาจจะหล่นเราอยากรู้ว่าแบบวงเราเนี่ยมีคอนเซ็ปต์วงแบบว่าเป็นยังไง
คอนเซปต์วงก็จะเป็นประมาณแบบว่าความหลากหลายความ character ของแต่ละคนของเราห้าคนอะไรเงี้ยมีความแคมป์เข้ามาผสมในเรื่องของแบบแฟชั่นการแต่งหน้าต่างๆ
อือหือ
ลุคใน MV หรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
mix and match but it don't match อะ
อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย make sense เท่าไหร่แต่มันไปด้วยกันได้
ความไม่เข้ากันหรือความเข้ากัน
ใช่ใช่
แต่ตอนออกมาเพลงแรกเราชอบ MV มากนะมันสดใส
Strawberry ice cream, such a sweet daydream.
ตอนแรกคือเราอะฟังเพลงก่อนที่จะไม่ได้ไปดู MV เพื่อนมาในแบบว่าในแอปใช่ปะแล้วก็แบบอุ้ยเพลงดีจังเลยแล้วบวกกับว่าเพลงแรกของเราไม่ใช่เพลงภาษาไทยใช่ปะล่ะภาษาอังกฤษหมดเลยอะไรเงี้ยนี่ก็นึกว่าไม่ใช่คนไทยจนไปดูแล้วก็แบบนั่นบางรักนี่
อืม
เออ
<laughs> แล้วเหมือนมีช่วงหนึ่งเพลง Strawberry ของเราอะมันไวรัลในเกาหลีได้ปะ
อ๋อใช่
ใช่ไหม
พี่ดาวอน SF9 ใช่ไหม
พี่ดาวอน
ว้าวเวอร์นะเราโด่งดังนะเว้ย
แล้วตอนแรก
ต้องเท้าไม่ติดพื้นแล้วตอนเนี้ยเท้าไม่ติดพื้นแล้วแบบว่าลอยลอยมันต้อง
เออ เรา famous เลยอะ
เออ
เอิดแล้วตอนเนี้ย
ลอยลอยลอย
ปกติพวกเรากรีดอายไลเนอร์กันปะ
มี
กรีด
เชียวกรีดอะ
ครับ
จริงๆอายไลเนอร์
พี่ตู่กินให้หนูได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปช่วยกรีดไม่แต่เอาจริงเราไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์ก็ได้นะเราแค่แบบปัดมาสคาร่าได้เลยเพราะว่าด้วยลุคเราเป็นลุค clean อยู่แล้วอะคือจริงๆเราเป็นคนหมวยนะแต่ว่าคือตาตรงนี้มันคมเออตามันเฉี่ยวปัดขนตาก็จบแล้วหน้าตาเหมือนคนแต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อย
ตาเฉียว
เมื่อกี้เขาแอบวางแผนกับหนูอยู่เขาบอกว่าเขาจะให้พี่ตู่เขียนอะไรเนี่ย
ทำไม จบเลยพี่ตู่ช็อต feel พี่ตู่บอกไม่เขียนจ้ะถ้าสมมติว่าเราแบบเขียนอายไลเนอร์ไม่เก่งอะเราใช้อายแชโดว์สีเข้มแล้วก็ใช้แปรงแบบแปรงหัวตัดอย่างเงี้ย
หนูเคยทำอยู่ค่ะ
อืม
เออยากค่ะ ไม่ไปไม่รอดค่ะ
จบ
หนูลบอยู่ประมาณแบบ100 ครั้งได้แบบแล้วมันแบบ
เดี๋ยวลองไปทำให้ดูนะ
แต่งอะไรให้หนูเออ
ที่จะใช้อายแชโดว์สีเข้มทาแบบว่าเป็น feel แบบ อายไลเนอร์ให้
หนูต้องหลับตาใช่ไหม
อะลองดูกระจกไปด้วยก็ได้นะเนี่ยเราดึงหนังตาขึ้นแบบเนี้ย
เออไอ้กลับไปดู อ๋อเนี่ยเนี่ย
นี่อะโชว์กล้องเลย
อ๋อเนี่ย
อันนี้ใช้อายแชโดว์
ว้าย
น่ารัก
น้องสาวมีตาแมวแล้วว่า
ใช่
ว่า shadow นี้มันเข้ากับชุดอะไรอะ
เราเป็นคน look soft ๆไงถ้าสมมติว่าเรากรีดอายไลเนอร์แบบเข้มเกินไปบางทีอาจจะแบบไม่เข้ากับเราแล้วเราไม่ค่อยแต่งหน้าด้วยถ้าสมมติว่าเราแต่งหน้าเข้มปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าแบบอุ้ยหน้าเราแปลกจังเลยอะไรเงี้ยเราก็เริ่มจากแบบอายแชโดว์เบาๆก่อน
อืมใช่ อุ้ยได้เลยรอบเดียว
นี่เห็นไหม
ไวจัง
จบ
โอ้ย ก็ค่อนข้างที่จะเร็วเป๊ะเวอร์ลูก
เพราะว่า
มาเดี๋ยวใช้เทคนิคเดียวกันเหมือนโดนหลอกมาให้แต่งหน้าให้เลยอะ
เออ
พี่ตู่คิดมาก
ว้ายสวยเลย
คอตตอนสีนั้นนะ เออมันไม่เหมือนกันเนาะ
ดีใจมีคนทำให้
นะ
เฮ้ย ตาโต
ดูดิ
หวานเลย
รอดแล้ววันเนี้ย
เฮ้ย
รอดแล้ว
ตาโตตาเล็กตาโตตาเล็ก
มาเลย
มีคำถามอีกแล้วอยากรู้ว่าทุกคนแบบว่าคิดไหมว่าเราจะได้มาเป็นนักร้องอะหรือแบบเราอยากเป็นหมออะไรอย่างเงี้ย
มีช่วงหนึ่งที่อยากเป็นหมอค่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นค่านิยมที่
เหรอ
เออจริงจริง
ทุกคนมองว่ามันดูเท่ดีแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบเอ๊ะ
แล้ว
หมอกับแอร์โฮสเตสเนี่ยดูเท่เลยก็มีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่แบบเขาถามว่าอยากเป็นอะไรก็ตอบว่าอยากเป็นหมอทุกคนดูแบบอู้ก็เลยรู้สึกว่า อยากเป็นหมอ
แล้วทุกคนมาเรียนร้องเพลงได้ยังไง
อันนี้โชว์เริ่มตั้งแต่แบบเด็กเลยอะ
อ่า
คุณแม่ส่งไปเรียนไปแข่งร้องเพลงแล้วก็
อืม อุ้
เฮ้ย
โอ้
ย
ยพี่อย่าพูดเบา
ขิงขิงใหญ่
เราพูดออกมาเลยว่าเราชนะ
ชนะ
ชนะ
เอ้ย
<laughs> จบ
ไม่ก็ ฝึกไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็
เออ โอเค
รู้ว่าแบบอยากเป็นสิ่งที่อยากทำ
มิเคล่าล่ะ
แต่ก่อนชอบเล่นละครแบบเวทีโรงเรียนเลยพี่เคยดูเรื่องThe Grinch หนูก็จะเป็นไอ้น้องที่หัวสูงๆ แล้วก็มีถักเปียที่คล้ายๆเชิงเทียนนะ แล้วก็จะแบบ Why is your heart so small อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าแบบเล่นๆ
เออโอ้แต่ว่าถ้าโรงเรียนอินเตอร์เขาก็จะมีแสดงอะไรแบบนั้นใช่ไหม
แต่ก่อนหนูอยู่อังกฤษค่ะ
อ๋อโอเคนะพวกเราก็คือแสดงอะไรจากพระอภัยมณีจ้าฉันเป็นแบบว่านางยักษ์แบบว่าเป็น
ใช่ อ๋อใช่ใช่
เฮ้ย
นางเงือกอะไรอย่างงี้แบบว่าเท่านั้น
หนูเล่นเป็นนางยักษ์ตอนเด็กๆอ่ะแบบว่าเล่นละครที่โรงเรียนอ่ะหนูเป็นนางยักษ์ตามหาพระอภัยมณี
จริงไหม
เออต้องตามหาพระอภัยมณีอยู่แล้ว
หนูได้บทนางยักษ์แต่ตอนนี้หนูก็เล่นละครเหมือนกัน แต่ว่าเล่นในห้องน้ำเล่นในห้องน้ำแล้วก็สักพักเป็นนางเอกแล้วสักพักเราก็เป็นนางร้ายแล้ว
เราจินตนาการล้ำเลิศอยู่แล้ว
เราก็เป็น ใช่เราก็รับหน้าแล้วเราก็หันไปแสดงอีกคนนึงเราก็เล่นคนเดียว
อาบเสร็จปีไหน
เออ
ละครเข้าน้องสักเรื่อง
เนี่ย
จริง
นะคะน้องมีความฝัน
อาบเสร็จปีไหนวะเฮ้ย
น้องมีความฝันจริงๆพี่เป็นแต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นขนาดนั้น
อ้าวไม่มีใครเคยเป็น เล่นคนเดียว
เราเป็นแต่
พี่ไม่ได้เป็นขนาดเล่นคนเดียวแล้วแบบเราเป็นสองตัวละครอะไรเงี้ยพี่อาจจะแบบมีเพื่อนในจินตนาการอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเป็นสองตัวเลยเลิศเอาน้องเพชรล่ะน้องเพชรคือแบบว่าก็จริงๆเราก็เป็นนักร้องมาอยู่แล้วใช่ไหม
จัดคอนเสิร์ตอะเธอ
ใช่ค่ะแบบหนูเริ่มร้องเพลงมาจากการสวดมนต์หนูเป็นคนแบบตัวแทนแบบร้องเพลงชาติไทยกับสวดมนต์อะไรอย่างนี้แล้วคุณครูเขาเห็นว่าแบบ
เออเออ อ่าอ่า อ่า
เออไอ้นี่มันร้องเพลงชาติได้ <laughs> เขาก็เลยชวนหนู ไปร้องเพลงตั้งแต่
Do you have anything for like
ป .2 หนูว่าไม่ได้รู้ว่าตัวเองจะชอบร้องเพลงขนาด นั้นแต่แค่ทำแล้วมันสนุกแบบมีความสุขพอโตขึ้นมาก็แข่ง
is it white?
Hot Wave แข่งตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อุ้ยแข่ง Hot Wave ด้วยเหรอ
2019
สกาวเดินจ้า
แม่ชอบฟังเพลงแล้วแม่ก็บังคับให้ร้องเพลง
เออ
แต่หนูไม่ได้เรียนแบบไม่ได้เรียนร้องเพลงก็เหมือนร้องเล่นเฉยๆ
แต่บังเอิญทำได้ดี
เออบังเอิญทำได้ดี
อืมเก่งเกินเก่งเกิน
เออ
ครูพาไปแข่งด้วยที่โรงเรียนแบบศิลปะหัตถกรรม
อ๋อ เออเออเออ
โอ
เหมือ้นเหมือนกัน
ฉันก็เคยไปเธอ
ศิลปะหัตถกรรมคือตำนานจ้ะ
เออ
จริง
ทุกคนต้องได้ผ่านการประกวดตรงนั้นมาค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะมาทาลิปสติกกันปกติทุกคนชอบทาลิปสติกโทนไหน
แดงชมพูนูด ตุนตุน
ทุกสีแล้วนะเมื่อกี้ที่พูดมาแดงชมพูนูตุนตุน
ไม่มีสีส้มไงคะ
อ๋อโอเค cool tone อ่า
ไม่มีสีส้มเราหลีกเลี่ยง
Yes ก็ชอบแบบชมพู แดงๆ ตุ่นๆ แต่ว่าช่วงนี้อินแบบ ไวน์แดงแบบกำๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ทาเลยทาเลย
ไวน์แดง
Strawberry ice cream, such a sweet daydream. Baby, you're my honeydew. Feel so electric with you. Tangerine sunset.
เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็น finish look ของสาวๆ ทุกคนนะคะ สวยฉ่ำมาก จริงๆ ทุกคนสามารถเป็น beauty blogger ได้เลย ตอนนี้อยากให้ทุกคนฝากหน่อยว่าแบบเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ย ชื่อเพลงว่าอะไร
เพลงใหม่ล่าสุดของ MXFRUIT นะคะ ก็ปล่อยไปแล้วนะคะชื่อว่า
มีชื่อว่า
นี่นะคะ
นี่นะคะ I'm here ค่ะ
I'm here
คิดไม่ทัน
ไม่ได้เตรียม
อยากฟังสดนะคะ5 4 3 ไป
นี่นะคะให้เธอ ID Line add มาได้เที่ยงวันเรียนเที่ยงคืนก็ standby แชทมา ชักช้าไปทักมาเลยก่อนจะสายนี่เบอร์โทรของฉันเองนะเธอเข้ามาได้
อุ้ยดีมากขนลุกขนลุกจริงขนลุกจริง
ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนประสานดีมาก คือแบบหูดีมาก เราจะบอกว่าแบบการประสานเสียงอะมันเป็นสิ่งที่ยาก เพราะเราต้องแยกประสาทสุดๆ เสียงทุกคนอะพอดีกันอะไม่มีใครโดดกว่าใครอะไรเงี้ย เออ มันเลยทำให้กลมกล่อมมาก ฝึกมานานใช่ไหมล่ะ เออ นิดนึงนิดนึงก็เพลงดีมาก เราบอกความหมายหน่อยได้ไหมว่าเพลงนี้มันแบบเกี่ยวกับอะไร
จริงๆ MV ความหมายเพลงมันก็จะเหมือนแบบว่าเราแบบไปหยอกหยอกผู้ชาย ให้เป็นฝ่ายเขาแบบมาจีบเรา นี่นะคะให้เธอ ID Line add มาได้
อุ้ยน่ารัก
จะเที่ยงวันหรือยังเที่ยงคืนก็standby รออยู่
อื
เราอยู่ก็ add มาได้แต่ว่าเราไม่ได้จีบเขาแต่เราแค่เปิดโอกาสให้เขาแบบเอออยากจีบไหมล่ะ
บอก เออ
ไม่ได้จีบนะแต่ว่าแบบ add ได้
แต่ก็สามารถไปดู MV ได้นะคะที่ Tada Labels ค่ะ
นี่อ่ะให้ทุกคนฝากไอจง IG YouTube ทุกอย่างฝากเลยค่ะ
สามารถติดตามชมผลงานหรือว่า vlog daily lifestyle อะไรเงี้ยค่ะ ได้ที่ช่อง YouTube MXFRUIT ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเราในโซเชียลมีเดียนะคะ ติดตามพวกเราได้ที่ mixfruit_ilylab ค่ะ ถ้าอยากไปติดตามพวกเรา Instagram ส่วนตัวของพวกเรานะคะ ก็ไปดูที่ following ของ mixfruit_ilylab ได้เลย อันนั้นน่าจะง่ายกว่า
เรามีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เป็น Exclusive Content ของพวกเรานะคะ
Oh yeah
ชื่อว่า Catch Up เป็นแบบคอนเทนต์ที่แบบพิเศษหน่อย
Catch up
อืม
เผื่อแบบให้มาพูดคุยกันลงอะไรที่แบบ
สำหรับแฟนคลับอะไรอย่าง
ใช่
ใช
งี้
ใช่ใช่
่
โอเค น่ารักมากก็ฝากสาวๆ MXFRUIT ไปด้วยนะคะ ภูมิใจมากเพราะว่าตอนนี้ T-pop ไทยคือแบบปังไม่ไหวแล้วก็เพลงนี้มากๆนะคะ ก็คือร้องก็เลิศเต้นก็เลิศแถมหน้าตาทุกคนก็คือ visual สุดๆ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสาวๆ MXFRUIT ด้วยที่เข้ามา
ขอบคุณค่ะ
จอยกับเราในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามสาวๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ